เมื่อมีเวลาเว้นว่างจากการกรีดยางพารา กลุ่มสตรีบ้านห้วยบอน หมู่ที่ สอง ตำบลบ้านโหนด อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา จะรวมตัวกันเพื่อคั่วกาแฟ และผลิตกะละแมกาแฟ ซึ่งเป็นกะละแมสูตรโบราณ โดยการนำเอากากกาแฟมาผสมผสานในเนื้อกะละแมที่ให้กลิ่นหอมละมุน รสชาติอร่อย หวานนุ่มลิ้น ด้วยกระบวนการผลิตที่พิถีพิถัน ใส่ใจในทุกรายละเอียดทำให้สินค้าได้รับความนิยมจากลูกค้าในพื้นที่และต่างจังหวัด สร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้านในชุมชน นางวิภา คเรมะนันท์ รองประธานกลุ่มกาแฟสูตรโบราณบ้านห้วยบอน เล่าว่า ตำบลบ้านโหนด อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา เป็นจุดกำเนิดแห่งแรกของกาแฟโรบัสต้าในประเทศไทย ที่ได้รับความนิยมและปลูกกันอย่างแพร่หลาย จึงมีแนวคิดในการรวมกลุ่ม โดยใช้ชื่อว่า กลุ่มกาแฟสูตรโบราณบ้านห้วยบอน จุดกำเนิดกาแฟโรบัสต้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสืบสานรักษาอัตลักษณ์ประจำถิ่นไว้ให้คงอยู่ สำหรับขั้นตอนและวิธีการทำกะละแมกาแฟสูตรโบราณนั้น มีส่วนผสมมาจากแป้งข้าวเหนียว น้ำตาลโตนด กะทิ และกากกาแฟ ซึ่งการกวนในแต่ละครั้งต้องใช้เวลานานประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง จนมีความเหนียวข้น จับตัวกันเป็นก้อน และร่อนจากกระทะได้ จึงต้องรวบรวมสมาชิกในกลุ่มมาร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีในชุมชน
การกวนแปรรูปเป็นกะละแมนะคะ การกวนกะละแมนั้นอันดับแรกเราต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้เนื้อแป้งมันแตกแล้วก็มันนิ่มทำกวนให้นิ่มประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมง ชั่วโมงที่สามที่เรากวนพอนิ่มเสร็จเราก็ต้องเพิ่มตัวกาแฟค่ะ เพิ่มตัวกาแฟเพราะรักษากลิ่นกาแฟให้คงที่กวนจนกว่าจะกลิ้งในกระทะ เนื้อขนมมันจะนิ่มแล้วก็มันจะหนึบหนึบมันไม่ถึงขนาดเหลว
ด้านนายกิตติโคกเขา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโหนด กล่าวว่า องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโหนด มีบทบาทหน้าที่โดยตรงในการเข้ามาพัฒนาและส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ชาวบ้าน ทั้งในด้านงบประมาณ ความรู้ และการยกระดับฝีมือ ซึ่งได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของกลุ่มกาแฟที่มีความพร้อม เนื่องจากตั้งอยู่ในจุดกำเนิดกาแฟโรบัสต้าต้นแรกในประเทศไทยดังนั้นการเข้ามาสนับสนุนในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการสืบสานและรักษาอัตลักษณ์แล้ว ยังเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับชาวบ้านอีกด้วย
ในส่วนของอบตเองเล็งเห็นของการสืบสานการรักษาอนุรักษ์นะครับการดำเนินการแปรรูปกาแฟหรือการกินกาแฟแบบโบราณนะครับอยากให้กลุ่มนี้ได้สืบทอดให้กับลูกหลานหรือคนนอกพื้นที่ได้รู้จักดังนั้นอบตบ้านโหนดก็เลยมีการสนับสนุนให้กลุ่มดังกล่าวนะครับได้ดำเนินกิจกรรมนะครับเพื่อจะสร้างอัตลักษณ์ความแตกต่างในพื้นที่นะครับและก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ก็เป็นส่วนที่ทางอบตบ้านโหนดยินดีที่จะสนับสนุนในเรื่องดังกล่าวครับผม
ปัจจุบันทางกลุ่มได้ปรับรูปแบบการขายให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยขายผ่านช่องทางออนไลน์ และจัดทำตามออเดอร์เท่านั้น เพื่อรักษาคุณภาพสินค้าให้มีความสดใหม่ ซึ่งมีราคาขายโดยกาละแมกาแฟจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท แบบกล่อง กล่องละ ห้าสิบ บาท ส่วนกาแฟบดละเอียดพร้อมชง จำหน่ายในราคาถุงละ หกสิบ บาท ผู้สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สอง เก้า หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด หรือหมายเลข ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา รายงาน